สวัสดีครับ คำภาษาไทยในภาษาเขมรวันนี้ขอเสนอคำว่า เสมียน คำนี้เว็บเขมรแจ้งว่ามาจากภาษาไทย คำศัพท์ต่างๆ ที่ใช้อยู่ในเขมร คำไหนที่มาจากภาษาไทย ดูไม่ยากครับ ถ้าเห็นตัวอักษรสอเสือ แสดงว่าเป็นคำที่มาจากภาษาไทย ผมจะนำคำไทยที่ใช้ในภาษาเขมรมาเสนอไปเรื่อยๆ ความหมายในพจนานุกรมไทย ฉบับราชบัณฑิตยสถาน ปีพุทธศักราช 2554 ได้ให้ความหมายของคำนี้ไว้ว่า เสมียน เป็นคำนาม หมายถึงเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับหนังสือ เป็นคำโบราณ เป็นตำแหน่งเจ้าหน้าที่ระดับล่าง ที่มีหน้าที่เกี่ยวกับการเขียนหนังสือเป็นต้น ลูกคำของเสมียน คือเสมียนตรา เสมียนตราเป็นคำนาม เรียกตำแหน่งเจ้ากรมหนึ่ง ในกระทรวงกลาโหม ว่าเจ้ากรมเสมียนตรา สรุปว่าเสมียนเป็นเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับหนังสือ คำว่าเสมียนในภาษาเขมรมีมากมาย ตัวอย่างในภาพนี้ อ่านว่า
ស្មៀនឃុំសង្កាត់ប្រាក់ខែប៉ុន្មាន
แปลว่าเจ้าหน้าที่ประจำตำบลเทศบาล เงินเดือนเท่าไหร่
ស្មៀនឃុំមានតួនាទីអ្វីខ្លះ?
หน้าที่ของเสมียนประจำตำบลมีอะไรบ้าง ในภาพนี้ อธิบายว่า เสมียน คือผู้ที่คอยช่วยคุณทำงาน เสมียนที่ทำงานภายใต้การดูแลของเสมียนอาวุโส พนักงานที่ทำงานในโรงเรียน หรือโรงเรียนในเขตพื้นที่ นอกจากคำไทยในภาษาเขมรแล้ว ยังมีหนังสือหลายเล่มเขียนว่าคำเขมรในภาษาไทย ผมจะนำเสนอว่าที่ถูกต้องคือคำขอมในภาษาไทย เพราะภาษาเขมรเลียนแบบไปจากภาษาขอม 3 จังหวัดอีสานใต้ ผมจะนำคำขอมในภาษาไทยมาเสนอไปเรื่อยๆ เพื่อให้คนไทยเข้าใจถูกต้อง พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ